เนี่ยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยกับเธอมากนะ ชอบ บิ๊กไหม เต็ม พอมาบอกว่ากลับไม่ได้ค่ะ
Comme.
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ ซีเรียสนิดนึงค่ะ อัญญาดาอย่ามัวเล่นนะคะ
Ça, c'est quoi le sac de gym? On a mis dedans les... Tu te souviens pas?
ไม่ต้องมัดค่ะลูก
Tiens. Hop, ciao. Bonne journée. C'est bon, c'est bon, c'est bon, je suis là.
เปิดแล้วค่ะ เนี่ยฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยกับเธอมากนะ ลูกไปโรงเรียนเธอดีใจแต่ฉันเหนื่อยกับเธอมาก
Tchoup tchoup.
ชอบหาเรื่องไอ้โม ลูกไปโรงเรียนหมดก็ตีกันสองคนนะคะทุก คน
The wife will kill the husband.
ไอ้จะตบปากแตกอะยูอะ ปากดีจริงๆเลย ไม่ได้กวนให้โดนด่าวันหนึ่งนี่ก็คือแบบชีวิตไม่สดชื่นค่ะ อุตส่าห์อยากจะเป็นแบบ <laughs> ภรรยาที่ใจดี ยูก็ไม่ให้ไอเป็นนะ
Bon.
ไป เด็กๆไปโรงเรียนแล้วเราจะไปซื้อของกันนะคะ วันนี้เราจะไปร้านเอเชีย ก่อนที่จะไปร้านเอเชียเนี่ยเราจะไปรับพี่ปุกกี้ก่อน พี่ปุกกี้จะไปด้วยนะคะ แม่ก็หมดหลายอย่างเลย พริกก็หมด รสดีก็หมด
You take your card.
Yes.
5 degrés!
หนาว 5 องศาแล้วตอนเช้า ผักของเราเริ่มเหี่ยว
T'es prêt pour le tunnel? Moi j'ai déjà passé dedans le tunnel.
ก็
Yeah.
ก็มอง
C'est un tunnel. <laughs>
บิ๊กไหม อุโมงค์ที่ทำมาหลายหลายปีเนาะ How many year ดำดู 3 year 2 year
Non, one year.
1 year เห รอ
Oh, one year.
อุโมงค์ข้างพีระมิดอะค่ะ วันนี้เปิดแล้วนะคะ เขาเปิดเมื่อวานเนี่ย วันนี้แม่เพิ่งจะใช้บริการเป็นครั้งแรกเพราะมัดเขาก็เลยบอกว่า เธอพร้อมที่จะเจออุโมงค์หรือยัง เดี๋ยวเราจะไปเข้าอุโมงค์กันค่ะ อุโมงค์ใหม่เอี่ยมเลย เขามีการฉลองด้วยนะคะ เมื่อวันเสาร์เลยค่ะ วันเสาร์ ก็มีการแบบ เปิดให้ทุกคนไปดื่มตั้งโต๊ะดื่มฉลองเปิดอุโมงค์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนายอำเภออะไรมาเปิดด้วยนะคะ แต่แม่ไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตกค่ะ มันหนาวด้วย การสร้างอุโมงค์ที่นี่ก็เหมือนดูแบบชิลมากนะคะ งบประมาณเขาเยอะนิดนึง ใช้งบประมาณประมาณ2 ล้านสวิสฟรังก์นะคะ โอ้ไม่เอี่ยมเลยทุกคน
Youhou!
นี่นะคะ อุโมงค์ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเปิด ให้
You understand?
ใช้
So
แล้ว
they jump here. Two.
โอ้โหไม่เอี่ยมเลย สวยมาก
C'est joli quand même.
กว้างมากด้วย
T'as peur?
ไม่ ความจริงเราจะใช้เส้นนี้กัน นี่ก็จะมาทะลุตรงนี้ อุโมงค์ใหม่ใช้ได้แล้ว ไม่มีไฟแดงแล้ว
And them say them put the à l'enquête for the
บ้านเหรอ
oui.
อือฮะ
Him say start 2025 and finish about 27. 2 years.
อุโมงค์นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะสร้างตึกไว้ขายเครื่องดื่มขาย ของกินเล็กๆน้อยๆให้นักท่องเที่ยวนะคะ ใครที่มาชมพีระมิดเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่นั่งดื่มอย่างเงี้ยค่ะ เขาร่างแบบแล้วก็เอาเข้าอำเภอเรียบร้อยแล้ว เริ่มสร้างก็คือ 2015 เอ้ยไม่ใช่ 2025 ค่ะ เสร็จอีกทีก็ 2027 นะคะ เขาจะมีใบแบบ แจ้งทาง ชุมชนนะคะว่าเนี่ยนะเราเอาเข้าอำเภอแล้วนะแบบแพลนเราเอาเข้าแล้ว แล้วเราก็จะทำการสร้างปีนี้เสร็จปีนี้เขาจะแจกแจงรายละเอียดให้ประชาชนทุกคนแถบนี้ทราบหมดเลยค่ะ แล้วก็น่าจะมีแบบลงหนังสือพิมพ์อะไรด้วยนะคะ มาถึงเมืองที่พี่ปุ๊กกี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแวะ ห้างก่อนเพราะมันจะต้องมาซื้อครีม day cream ค่ะ
I finish aussi. You push me and now you left.
ไปจ่ายเงิน
What the problem? Huh?
Difficult to say before, now say automatic.
แต่ก่อนนี่แบบยากมากนะคะ ที่จะบอกให้ล้างหน้าใช้ครีม day ครีม night ได้เซ็นสัญญากับงานใหม่นี้ก็ นั่นแหละค่ะ เริ่มดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ
Mon partout.
ไปไปเลยไม่ต้องเลยบงบงอ่ะใกล้จะฮาโลวีนแล้ว
Pour Halloween.
<laughs> ลูกอมเยอะมาก มันมี one pack แล้วมัด No you buy already one pack กวนประสาทได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่นอนเปิดเลย เปิดเลย
Quoi?
เปิดเลย
Non, faut laisser ouvrir.
เปิด
C'est pas chez nous, là.
เนี่ย
พี่ป๊อตไปกาเฟ่เหรอคะ
ลงไปกาแฟเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
<laughs>
ใจเย็น
ลูกไปโรงเรียนหมดนางก็นั่งกวนประสาทหนูตั้งแต่เช้ายันเย็น
อ๋อ
Maintenant, t'as vu, ça change, hein?
ช่องกว่า
I wake up before you.
C'est il faut
Ouais, il faut.
อันนี้มันเตรียมตัวถึงขั้นเป็นปีเลยนะ
ดีแล้วไงพี่ต้องฝึก ไม่งั้นนางก็จะแบบ
เหมือนหลานพี่อะเมื่อก่อนทำงานเข้ากลางคืนเงี้ยพอเขาไปทำเช้าเขาก็แบบเออเขาก็ตื่นได้แต่อาทิตย์แรกๆกับปลุกนาฬิกา
ยังงัวเงีย อยู่
Et je me suis réveillé à 5h30. Et puis j'ai dit non, non, je dors encore un peu. <laughs>
In your life you never sleep before 10 ใช่ไหม
Non, never.
ดูสิ
เดี๋ยวนี้ตื่นคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ไม่แต่ความจริงอ่ะ เราต้องนอนก่อน10
4 ทุ่ม
ก่อน4 ทุ่ม
Mais je me réveille, si je me couche à 10h, je me réveille tous les
อือฮึ
อีโฟ
matins à 5h, 5h30.
C'est la même chose que François.
นั่นแหละ
Il est
J'arrive pas à plus.
ฟูลเต็ด
difficile dormir. ไม่หรอกร่างกายเขาร่างกายคนมันเออ
ร่างกายด้วยแล้วก็สมองอ่ะ ตื่นเช้าอ่ะจะ
Non, mais si je dors, moi, si je dors 7 heures,
เปิดรับ ทุกอย่าง
เสียเซ
c'est déjà trop presque.
อือฮึ
ตอนเช้าน่ะคนจะตื่น
Alors si je me couche à 10 heures et puis que je me réveille à 5, ça fait 7.
ใช่ถ้าเราตื่นสายจะทำให้ร่างกายเราล้าเหมือนเราไม่ได้รับอากาศตอนเช้าอากาศ ตอน
ใช่
Mais ça, c'est
เช้า
ใช่
depuis
ทำให้แบบ
que j'ai fait l'armée. Parce que l'armée, on devait dormir 6 heures. À l'armée.
6 โมง เย็นเหรอ
Le matin โอเค le soir
Non, c'était 6 heures par nuit.
อ่า 6
อ๋อ
La nuit, 6 heures.
heures oui อ่าโอเค
On devait dormir maximum 6 heures. Ils nous réveillaient. Après 6 heures, ils nous réveillaient.
อือฮึ
อ่าฮะเขาให้นอนแค่ 6 ชั่วโมงค่ะที่ทหาร
Alors on dormait que 6 heures. Puis des fois, on dormait 4 heures, et puis après 2 heures, 2 heures, ou 4 heures, 4 heures.
อ่าฮะ
Parce que si on pouvait pas dormir 6 heures d'affilée,
อือฮึ
après on devait dormir 8 heures dans la journée. Mais pour conduire, on est obligé de dormir minimum 6 heures.
เอาเพราะนาง
อือฮึ เป็นเด็กขับรถ
พัน พลขับ
พลขับ
เขาก็ เลยต้องให้นอนแบบ
Alors après, j'ai pris l'habitude à l'armée, les 6 heures, c'est venu de l'armée.
อือฮึ
Après, avec 6 heures, j'avais assez. Quand je dormais 6 heures, après, j'avais assez.
ฮะอือฮึ
มันก็จะมี time ของเขา
Mm.
พูดถึงร่างกายคนเราอะ6 ชั่วโมงกำลังดีนะสำหรับแบบคือไม่เหมือนกับว่า
หนูว่า6 ชั่วโมง แต่มันจะต้องเป็นชั่วโมงที่ถูกต้องอ่ะ
คือเหมือนเราหลับสนิทหลับจริงๆ
อือฮึ
หลับลึกแต่สำหรับแต่พี่ก็นอนทุกวันเนี้ยพี่นอนนะพี่นอน
หนูต้อง 8ขึ้น
ตะ เหรอ เฮ้ยเราก็ยังเก่งนะนอนได้พี่นอนไม่ได้ว่ะเออแต่ยังว่าตามอายุด้วยแหละ
แล้วมีคนเดินขอเงินเยอะมากเลยอะ
ที่ไหน
เนี่ย
ที่
เราจอดรถปุ๊บขอหน่อยฉันอยากกลับซีเรีย
เนี่ยเยอะที่เนี่ย
แล้วมันก็มีทีมมันอยู่หน้ามีโกด้วย
ใช่
ชิตุเปล
On l'a suivi,
อืม
on l'a suivi, puis après il a parlé devant la Migros à un gars, là, je crois.
เหมือนเธออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปนู่น
Ah, j'ai rien eu, j'ai rien eu, je vais plus loin.
สวยไหม
แต่ก่อนนี้ชอบให้นะนี่หนูเค้กให้
Non, ça j'ai fini ça.
อือฮึเราอะชอบกินพี่ชอบ
Mais ça, là, ça c'est pour Halloween.
กิน พวกผลไม้เปรี้ยว
Ça c'est s'il y a les enfants qui viennent chez nous, on peut donner des bonbons.
อ่า โอ้แต่ฮาโลวีนอังกอร์แกนจู
Bientôt.
มันจะหมดก่อนฮาโลวีนนั่นแหละ
ถูกต้อง
C'est fini avant Halloween, oui. <laughs>
โชว์ให้ FC ดูหน่อย
Quoi?
1 กิโลไหม
Non, il y a 400 là.
ตุนตุนได้แยะ
Alf, même pas.
400 กรัม
400 grammes.
ถุงสะบึ้มเลยนะ
กี่วัน กี่วัน
Mais ça, c'est des trucs que Emma, elle adore.
เป็นดาราที่ขายหมูกรอบอ่ะ
อาร์ตเหรออาร์ตพัสสุ
เออ
Ça, c'est quoi ici?
นางมาเที่ยวอิตาลี
I can go to the Chan après ici.
นางก็แบบยืนอยู่เขาบอกทุกวันเนี้ยไปอิตาลีต้องทำตัวเลิ่กลั่กเข้าไว้
<laughs> ทำไมอ่ะ
พี่ก็ข้าม คือคนไทยชื่ออะไรที่เคยไปโดนล้วงกระเป๋ากันนะเป็นล้านอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
อือฮึ
Il n'y avait pas un parking ici, t'as vu?
มาเที่ยวอิตาลีต้องทำตัวเลิ่กลั่กเข้าไว้ แล้วก็เอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าแล้วก็กอด
ใช่หนูถ้าเข้าแบบเมืองใหญ่ๆหนูไม่กล้าพาอย่างนี้นะ
อืม
หนูจะมาไว้ข้างหน้าแล้วก็เหมือนกอดไว้อะ
อือฮึ ไม่ถึงแล้วสิ
ถึงแล้วไงเนี่ย
ปกติเราจะขึ้นมาจากทางนู้น
เราจะจอดตรงนี้
อือฮึ
ถ้ามานี่ก็ไม่มีที่จอดอ่ะ
อืม
วันนี้แปลกมากเลยมันมีเฟสแน่ที่แบบรถถึงแน่นขนาดเนี้ย
เราต้องไปดูเดี๋ยวเราเดินลงไปดูได้
อ่าฮะ Bonjour
Circus Knie.
Salut Viens toi Bonjour <laughs> Beaucoup stock aujourd'hui hein.
Hein?
เอารถเข็นรถนะ
เอาแล้วเสร็จแล้ว
อยากกินมันแก้ว
เอากระชายไปสักสองอันไม่ค่อยได้เจอ
มันแก้วหนึ่ง อยากกินมะเขือพวงค่ะ
อืมเอา
ของมาเมื่อวานเย็นไงหนูจะมาวันอังคารเพราะของแน่น
Quoi ça?
ไม่รู้อันนี้ I don't know
Hello? Comme ça.
อยากเฮลซ์บลูบอยไหมเฮลซ์บลูบอยแบบ
เยอะแล้วหลังเถอะ
สละนี่ไงกลิ่นสละสตรอเบอรี่ไม่อร่อยต้องกลิ่นสละ
พี่เลือกซื้อ
พี่จะเอาชะอมด้วยเหรอ
เออเอาชะอมสองแพ็คที่
เสียบไม่ไหวสต็อกเยอะจนเสียบไม่ได้เดี๋ยวแกเขาเอามาเติม
Ah non, mais
<laughs> เอา สิคะ
no need for, no need for.
เราเอากระเจี๊ยบไปด้วยเนาะ กินปลากระเจี๊ยบเนี่ย
กระเจี๊ยบ กินได้อยู่
ไอแอร์ไม่กิน
ทุเรียนยังมีกินนะคะ นี่ทุเรียนไทยนะคะทุกคน ทุเรียนบ้านเราน่าจะหมดแล้วเหรอเนาะ
มีมันจะมีทุเรียนใต้แล้วตอนเนี้ย
อ๋อทุเรียนนอกฤดูอย่างเงี้ยเหรอ จากไทยค่ะธงไทยนะคะ นี่ของเวียดนามก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ของไทยบ้านเราค่ะ ทุเรียนหมอนทอง อยากกินอะไรเปรี้ยวๆดองๆอ่ะ แต่อันนี้มันหวานมันไม่เปรี้ยวอ่ะ พุทรา นมสด มะม่วงแก้วขมิ้น
นี่ไงมีไอ้นี่แล้วผักที่เราเนี่ยที่บ้าน
พี่กินเป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่กินนึกว่าเหมือนที่บ้านเหมือนที่บ้านแน่
ผักอะไรอ่ะ
ไอ้ใบเยอะไอ้เนี่ย ที่ว่าแรกที่ว่ามันมีกลิ่นอะ ผักแพรวผักแพรวนี่ไง
ผักแพรวเหรอ ผักแพรวอยู่นี่
กินกับไอ้นี่ไหมน้ำพริกกะปิอะได้อยู่เนาะ
ยอดมะพร้าวก็มีค่ะ สตอ2แพ็ค รถเข็นอยู่ไหนรถเข็น <laughs> Yes. โชซูเหรอ Comment ça s'appelle? <laughs> โชซู
So you, so you, so you,
So you.
Comment ça s'appelle?
so you,
Soyu.
ouais, so you.
Ouais, dans série เกาหลี So he want to find this for drink.
<laughs>
Il y a le pêche normalement.
We have flavor, huh?
อ่ะฮะ
Yeah.
I want try.
นี่ซากุระเหรอ เปชนี่ไงเปชเขาว่า อร่อย
Take this. Try one.
มันเซมแอลกอฮอล์นะ
Sister, do you want that I off the music for you for the copyright?
I think it's okay.
Like you want to tell me.
Thank you. <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs>
So nice. <laughs> ขอบคุณค่ะ
มีอย่าง
เจ้าของร้านบอกว่าปิดเพลงให้ไหมจะได้ถ่ายแบบไม่มีลิขสิทธิ์ น่ารักมาก
เนี่ยมาดู
ร้านอยู่เบอร์เว่นะคะทุกคน
ไอ้เนี่ย อะไรนะ
ไตปลาเหรอ
ไตปลา
เดี๋ยวหนูถามเจ้าของร้านให้
Yeah,
Do you have this one?
but this match from is Thai Pla, no?
Yeah, ไตปลา
Thai Pla, we don't have stock. Huh?
Oh,
Yeah,
we won't find everywhere but not how.
yeah, it's difficult to import.
Alright.
Yeah, difficult, very difficult.
Cannot find look like ไตปลา and import, no.
No, it's difficult.
Oh.
Yeah, maybe you can bring by post, private post, DHL.
But what different from your
Then another type.
shop and
Yeah, because this one you have to check. We need certificate.
okay.
It's like a label, FDA, something like this. Yeah,
Okay.
difficult. <laughs> Yeah,
ขอบคุณค่ะ Merci.
they check if the fish is clean and weigh the fish.
Okay.
They check. Yeah.
Okay.
<laughs>
โอ้ <laughs> พี่ไม่มีนะ import ไม่ได้ แกบอกนำเข้าไม่ได้ไตปลา
ใช่
C'est trop, trop spécial.
Yes, they have to look it clean and
แล้วไม่มีแบบอะไรที่แบบมาแทน
รสดี ไม่ได้
ของเหม็นไม่ได้เลย
เกี่ยวกับไตปลาเขาเหมือนเขาต้องตรวจสอบ
มันมีสารไอ
ว่ามันมี
้ สารเจือปนอะไรใช่ไหม
ความสะอาดมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย ซึ่งมันยังไม่ผ่านมาตรฐานไงเขาก็เลย
ใช่
import เข้ามาไม่ได้ ร้านนี้ไม่มีรสดีนะ หนูเคยถามแล้ว เขาแค่คนอเข้ามา ติงยูวันไหม แม่จดไว้นะ แต่ว่าลืมอ่ะ ไม่ได้เอากระดาษมา เขาส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ แต่ก่อนแม่ก็สั่งไปรษณีย์เหมือนกัน แต่ว่าวันก็ว่างแล้วไงคะก็เลยลงมาซื้อจากบ้านเรามาประมาณแบบ 40 นาทีประมาณนั้น ก็ไม่ไกลมาก แต่ก่อนแม่ก็จะสะดวกแบบให้ส่งไปรษณีย์ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาทำงานกลางคืนเนี่ย ก็จะลงมายากนิดนึง ไม่รู้ลืมหน่อไม้แม่เหรอ
นี่ไงเอามาได้สองแพ็คพี่
หนูลืมอะไรวะ เดี๋ยวกลับไปต้อง
จะได้เอาป่ะหน่อไม้
หน่อไม้นี่แหละจะเอา อยู่
มันเป็นแพ็คเล็กไง
If the chariot no full, I no move.
<laughs> What you say นะคะ
I say if this no full, I no move.
ถ้ารถเข็นไม่เต็ม พ่อมาบอกว่ากลับไม่ได้ค่ะ
Come here for three things, ça va pas.
You แบกนะ
เออปัญหาอยู่ ที่ แบก
You can go take car and come take me here เหรอ
No, we walk there.
<laughs> You carry นะ
Wait, I have the sack, the bag.
อ๋อ เอากระเป๋าเป้มาพร้อมมาก
Il y a bouquet, quoi?
พี่บุกกี้นี่อะไรนะ
อะ <laughs>
อ๋อไม่ใช่แบบของอินเดียเหรอเขาเรียกปานีปูนีอะไรนั่นน่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ ของอินเดียนั่นน่ะ ที่เขา
ไม่เห็นใน
ปานีปูนีอะไร <laughs> เหมือนมาก อยากลอง ครก หวดไหกระมังหม้อ มีทุกสิ่งอย่างอยู่ที่นี่ค่ะ นี่หม้อสุกี้ก็มีนะ หม้อหมูกระทะค่ะ hot pot
Ramen.
Ramen style.
Many.
We buy big pack like this to buy the big one.
Okay.
I think I forget something.
I don't know. You know right what you need.
I write but I forget. คนอแน่นอนว่ามีว่าลืม คนอ เอาไปแล้ว
Forget the jelly. Washida.
เจลลี่เหรอก๋วยเตี๋ยวเรือแห้ง Put back them no take them boring แล้ว
Mais non.
ยังจะรู้เยอะอีกอยู่
Salad. You buy the thing this.
ไหนทาโร่เหรอ อันนี้มันเผ็ด
Comment?
ไม่มีสีเหลือง
Ça c'est spicy.
อันนี้ spicy อยากกินขนมแบบ อะไรสักอย่าง อันนี้อร่อย hot chili อันนี้ติดมาก เอาไว้โรยข้าว เห็ดถอบในน้ำเกลือนะคะ Product of Thailand อาหารเชียงใหม่อุตสาหกรรมจำกัด เห็ดถอบมาจากเชียงใหม่ค่ะทุกคน เนี่ย ไข่มดแดงอย่างเงี้ย มีทุกอย่างนะคะที่นี่ ไข่มดแดงก็บริษัทอาหารเชียงใหม่อุตสาหกรรมจำกัด เชียงใหม่เช่นกันค่ะ สาหร่ายวากาเมะค่ะ ชอบมากเลย
Ah non?
ใช้ไม่ได้หรอ
Hein? Non, mais il y a un chariot juste là.
พี่ได้อะไรมั่งเผื่อหนูมีไอเดีย
เนี่ยมีแต่ผัก มีแต่ผักพี่อ่ะ
เมื่อวานนี้ตั้งใจจดมากนะ พอมาแล้วแบบ
มีแต่ผักกับหน่อไม้
ผักกับหน่อไม้
เนี่ยลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้น ไส้ ไส้ ปลาดุก แหนบ หมูยอ เลยค่ะหมูยอ
เนี่ยลูกชิ้น
เอาแค่หมูยอ
C'est bon?
ไว้
Pas tout?
ไว้ เอาไปเตยไปทำอะไรอะ
Si.
เอาเก็บไว้เวลานั่นเอา
แช่แข็งได้เหรอ
ได้
อ๋อ เต็มแล้วจ่ายเงินได้
เขาลด10%ป่ะแอร์
15ไหมอาชง15 ขอบคุณค่ะ คนไทย
ค่ะ
ร้านนี้ลด 15% นะคะทุกคน
คนไทย 15%
Always, yes.
อ๋อ
Toujours, toujours,
nice ดูชู
toujours.
automatic เลยนะคะ
Tout à fait automatique, ouais.
nice นะ
<laughs>
เจ้าของร้านน่ารักมาก
You can show Thai nationality, passport Thai.
พี่ชัด
Ouais. Il faut demander le passeport thaï.
Je sais pas.
<laughs>
<laughs>
ไส้กรอก
เจ้าของร้านบอกว่า
Sinon, il faut venir toujours avec elle.
Oui, je viens, de toute façon, je viens toujours avec elle.
โชว์พาสปอร์ต ไทย หรือว่าพูดไทยหรือว่าเป็นบัตรประชาชนไทยก็ลด
<laughs>
15% ทันทีค่ะ เห็นไหม nice มาก กระเป๋าพร้อมมาก พร้อมขน
Elle a dit elle veut prendre ça.
เอาข้าวสาร จะซื้อข้าวสารให้พมัดแบกนิดนึง จะได้ไม่กวนค่ะ กวนดีนัก
Oui, t'as pris un grand sac.
เอาสิพูดตัว ไม่ มันจะไอ้นี่ค่ะ
Hein?
มันเย็น
I can put with it.
You put like you
I put the.
separate like this.
No, but
เอาในของน้ำหนักมะม่วงลงในนี้ก่อน
อันนี้ you want drink now? Now I take like this.
ไม่อะไรแตกได้ปะเนี่ย
ไม่แตกหรอกหนูแบกเอง
Avant de crier ça.
นี่ไอเนี่ย
<laughs> ก็ใช่ <laughs> ชะอมถุงเดียวทำพ่อมัดวาวุ่น วาวุ่นมาก
หอม
แมนแมนมาก
จ่ายเงินก่อน
เอาหอม
Don't know price.
C'est bon.
Merci beaucoup.
Thank you. Good day.
Au revoir.
บ๊ายบายค่ะ
Merci.
See you next time.
Bye. Tiens.
เสบียงของเราพร้อมแล้ว นี่เป็นสต็อกเขาอยู่ตรงนี้นะแต่ก่อนร้านเขาอยู่นี่
อ่า
ร้านตรงนี้มันเล็กไง แกก็เลยเช่าตรงนี้เป็นสต็อกเก็บของ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นร้านโชว์ของอย่างเงี้ย ร้านขาย แกขยันมาก
อืมพูดถึงค่าไปรษณีย์ก็เท่าเราถ้าเรามีเวลาเราลงมาใช่10 ฟรังนี่มีกำหนดกี่กิโลด้วยใช่ปะ
สองคน 10อะ 10 7 กิโล
นะ
ได้แค่7 กิโลค่ะ มันเป็นกล่องเหมาของไปรษณีย์สวิตอะ
อืม
ใช่เอ๊ะ7ฟรังได้10 กิโลหรือ10 กิโลได้7ฟรังนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด
อันเนี้ยเขาเรียกว่าไงนะเราไอ้นี่เลยนะเออมาก็เสีย เยอะถ้าสั่งอะ
On peut passer là, quoi.
มันก็จะคือจบแค่ตรง
ใช่
Passe là, passe
นั้นปะ
ใช่
là, passe là.
ถูกต้อง
Je vais essayer là.
แล้ว นี่ไงนี่เนี่ย
Oui.
Before I say have to come here, you say have to turn there.
I know sure can come this way.
I see already the play the park children here.
Oh, <laughs> oh,
You นั่น แหละ get lost.
oh, you see already. You see already, wait, wait. The time I say I have to turn, you say no, tout droit.
You get lost ฮะ
Parking นี้เคยมาจอดกันใช่ไหม
ไม่เคย
เหรอ
ไม่เคยค่ะ
Alors, oui, je sais, je sais, je sais. Oui, je sais. <laughs>
นั่น parking อยู่ตรงนั้นน่ะ the way for go inside อ่ะ
You don't know where?
No see I don't know
I know.
Where?
Là-bas.
Où?
ซ้ายมือ
Continue là-bas.
Continue where?
We just go inside here ล่ะ
Là. Ici, là.
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
Non, mais il faut go in.
Because I see this park.
13ฟรังคือข้าวแพงกว่า3ฟรังแต่ยังว่ามันก็เป็นร้านนั่นนะนะ
แต่อาลิโกเท่านี้นะ
ใช่ใช่ราคาเท่ากับอาริโกอาริโก12ฟรังแพงกว่าอีกนิดหน่อย
ฮะ เมื่อไหร่ไตปลาจะผ่านมาตรฐาน
ทานกันยากน้องแมวอ่ะน้องแมวอยู่ไหนหิ้วมาด้วยนะ
เฮ้ยพริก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 
เออเฮ้ยนี่ร้านอาหารไหม
แตงกวาแตงกวาแกบอกว่าถ้าเราจะสั่งไปรษณีย์หรืออะไรเงี้ย มันผ่านใช่มันจะต้องผ่านการตรวจสอบท
ได้ใช่ปะอ๋อ การตรวจสอบอืมี่
ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ถ้าเราส่งไปรษณีย์ส่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะผ่านได้อยู่
เหมือนใบมะกรูดสดอะเขาก็จะไม่ให้เรามานะ
ใช่
เนี่ยขึ้นช่ายพี่เห็นที่เนี่ยขายตามที่เจนีวาที่อะไรไม่มีเลยนะเขาไม่ให้เอาเข้าเออ
ขึ้นช่ายเหรอ ที่นี่มีนะ
มีพี่เห็นอยู่ไง
เมืองน่ารักมาก ทำยังไงจะได้มีอพาร์ตเมนต์หรือบ้านที่นี่ที่รัก
Oui, achète, achète.
ขาย บ้าน เออขายบ้านมาเช็ดนี่
ไม่ เอา
Toi, achète. Moi, je.
เออ
จะถูกลอตเตอรี่ก็ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ด้วย ถูกทีนึงนี่แบบไอ้นี่เลยนะ
On peut pas gagner,
ต้องหาหมอ
โลโต
<laughs> on peut pas gagner au loto, on joue pas au loto.
หา
<laughs>
หาหมอโรคหัวใจติดตัวไว้เลย
เหรอ
ต้องขาดใจตายคิดดูมันต้องกี่เป็นร้อย
กลัวช็อก 42 ล้านอย่างเงี้ย
42 ล้านถูกน้อยสุดนะ
ยูโร ของสวิตเท่าไหร่นะ
ร้อยเป็นร้อย
100 ล้านอ่ะ
ร้อยล้าน
เพราะว่า
Moi,
รางวัลถ้าเขาไม่ถูก
พอละโลโตสวิต
oui,
สวิตโลโต
C'est
oui.
C'est combien? C'est le minimum c'est combien?
minimum combien le gagne?
Pourquoi? Pour gagner?
Ouais,
อือฮึ
Moi, je sais pas.
starting
Je sais pas.
40 quelque chose 40,000
Pas la peine.
Ouais. On pas besoin pour gagner.
รางวัลลอตเตอรี่ ที่สวิตเริ่มต้นที่ประมาณ 4 ล้านบาทนะคะ อันนี้เป็นรางวัลเริ่มต้นนะคะ สมมติว่า งวดนี้มันไม่ออกเขาก็จะทบขึ้นไปทบขึ้นไปทบขึ้นไป
อือฮึ
บางงวดอยู่ที่แบบ 46 ล้านอะไรอย่างเงี้ย มันเคยมีเนาะพี่เนาะ
ใช่
36 40 อะไรอย่างเงี้ย
มันมีอยู่รอบนึงอ่ะโหเยอะมาก
แล้วคนถูกไม่เป็นบ้าเลยเหรอ
อืม ก็ถึงได้บอกไงต้องหาหมอประจำตัว
คือทำเขาเรียกทำประกันก่อนซื้ออะทำประกันแบบว่า
อืม ใช่ แล้วเขาเรียกเออใช่
เสียชีวิตเงี้ยก่อนซื้อโลโต
ช็อก
กลัวช็อกไง
ขาดใจตายแล้วจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นใช้ไม่หมดหรอกเดี๋ยวว้าวุ่นอีก
ใช่ที่นี่โลโตเขาออกอาทิตย์ละกี่ครั้งพี่
สองครั้ง
อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะเขาออกเป็นอาทิตย์
วัน วันพุธกับวันศุกร์ถ้าจำไม่ผิดนะ
วันพุธกับวันศุกร์ใช่ไหมโลโต
อือฮึ
Hmm?
อย่า mercredi et puis vendredi
อย่า deux fois par semaine
Je sais pas si c'est pas le mardi, vendredi.
Mardi au vendredi ouais c'est là c'est
Mardi, vendredi.
วันอังคารกับวันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์
วันอังคารกับวันศุกร์มีสองงวดต่ออาทิตย์นะคะบ้านเรามีสองงวดต่อ
อือฮึ
เดือน ที่นี่มีสองงวดต่อ
But the thing
อาทิตย์
good here about the lotto, c'est them help a lot the country about the
Tell about
แล้วก็
no, you know the maybe the people don't have money for do the sport and won't be can be very good on the sport but not have the money for go more up. Them help the
อ๋อ
and same the Grand I do la them give the money for do the roof good for do the thing good you know the
เหมือน โรงเรียนกีฬา อ๋อโอเค เขาเรียกกองฉลากกองสลากของที่เนี่ยค่ะ เขาจะมีหน่วยงานช่วย
เกี่ยวกับกีฬา
เกี่ยวกับกีฬา เกี่ยวกับ
Them help the lotto them say the them win many money but say the place them give the more of
เขาบริจาคอะค่ะเออกองฉลากที่เนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่บริจาคให้กับองค์กรต่างๆ
you know.
ที่ต้องการเงินอะที่ขาดแคลนเงินอย่างเช่น บ้านเราจะมีโรงเรียนกีฬาที่จะมีงบประมาณจากรัฐมาช่วยเหลือใช่ไหมคะ แต่ที่สวิตเนี่ย คนที่จะเป็นแบบนักฟุตบอลเป็นอะไรเงี้ยเขาต้องแบบ support ตัวเองนะคะเขาจะไม่มีงบประมาณแบบจากหน่วยงานรัฐมาช่วย เพราะฉะนั้นกองฉลากอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเงินคอย support กลุ่มนักกีฬาพวกเนี้ยค่ะ กลุ่มนักกีฬาทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวเที่ยงกันแล้วนะคะน้ำพริกกะปิปลาทอดเรียบร้อย
สตาร์ท
ยังไม่หนีเหรอ
หอมชื่นใจ
ไอจะไล่อยู่นะเนี่ย
Mmh.
Et avant qu'il arrive, l'architecte en dessous, il a changé le bâtiment, il a fait les chambres à coucher noires. Les municipaux, ils
ไข่เจียวชะอมต้องเยอะๆนิดหนึ่งชอบชะอม
chier. Il n'a même pas besoin de lui d'aller jusqu'au cabinet.
Hein? Ah bah top.
มาแล้วค่ะ
Non, il y en a.
Là, faut te relever.
C'est clair.
Sinon, eh ben, tu vas faire quoi?
ผักมาเป็นถาด
Tu téléphones au 118, ambulance, il a dit où?
เดี๋ยวขอแบบ
L'été, ça va encore, mais
ตั้งใจ กินก่อนนะคะทุกคนคือหิวมาก
avec l'humidité, l'automne, il dit, ah, ça commence à faire
ถ้ามี กล้องอยู่ ก็เดี๋ยวจะกินข้าว
Moi, je l'ai
mal, mal, mal.
ไม่อิ่มเอานะคะ
senti hier.
Et il dit, j'ai pas envie
ลืมถอดกันเปื้อน
โทมัสอยู่พร้อมเครื่อง
de passer en
ค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ ขอกินข้าวกันก่อนนะคะ
Moi, la jambe, je l'ai senti hier. Je pense qu'il y a eu hier, mais
หิวข้าวมาก ตอนนี้น่าจะบ่ายกว่าแล้วเพิ่งกินข้าวกันเพิ่งถึงบ้าน เพิ่งทำกับข้าวเสร็จก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ